สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอและกินไหมเธอ Channel นะคะนำวิธีการทำหมูกรอบแบบง่ายๆมาฝากค่ะ รับรองเราจะได้หมูกรอบที่กรอบมากๆ แล้วก็อร่อยนำไปทำอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ ไปทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากเราจะนำหมูสามชั้นที่ติดมันนะคะ วันนี้ใช้สี่ชิ้นค่ะ เอามาผสมกับเกลือนะคะ แล้วก็เอาไปต้มค่ะ ใส่น้ำน้อยๆ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ พอท่วมส่วนของหนังค่ะ ต้มไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที ให้หนังของเขาออกใสๆนะคะ แล้วก็ไม่แข็งค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็ปิดไฟเอาออกมานะคะ แล้วเอาส้อมค่ะ จิ้มจิ้มจิ้มให้พรุนเลยค่ะ จิ้มส่วนหนังของเขานะคะ ให้ถี่ๆแล้วก็พรุนเลยค่ะ เพราะว่ายิ่งพรุนเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้หมูกรอบของเราเนี่ยกรอบนะคะ จากนั้นใช้เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ทาบริเวณหนังของเขา และส่วนที่เหลือค่ะ เน้นตรงหนังนะคะ จากนั้นให้เราเอาไปทอดนะคะ โดยเอาหมูเนี่ยนะคะลงไปเรียงกันไว้ก่อน แล้วก็เทน้ำมันใส่พอท่วมส่วนของที่เป็นหนังก็พอนะคะ วางเรียงแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เทน้ำมันที่เป็นน้ำมันพืชที่ใช้สำหรับทอดนะคะ เทพอท่วมส่วนของหนังก็พอค่ะ จากนั้นเปิดไฟค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าส่วนของหนังหมูกับในส่วนของเนื้อไม่ติดกันก็ใช้ไม้จิ้มฟันกลัดไว้แบบนี้นะคะ จะได้ไม่หลุดลุ่ยค่ะ ทอดจนหมูสุกนะคะ ส่วนของหนังก็สุก แต่ว่าจะยังไม่กรอบนะคะ ให้เราเอาขึ้นมาพักไว้ จนเย็นสนิทค่ะ หลังจากนั้นก็เอาลงไปทอดอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วก็เอาหมูลงไปทอดแบบนี้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนในส่วนของหนังฟูขึ้นนะคะ นี่ลักษณะของหนังของเขาก็จะค่อยๆฟูขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่เริ่มฟูขึ้นแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เราจะได้หมูกรอบที่ทำง่ายที่สุด แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยนะคะ ไม่ซับซ้อนเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สำหรับคนที่ชอบข้างในเป็นนุ่มๆฉ่ำๆนะคะ ก็ให้ทำชิ้นที่หนากว่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบกรอบๆนะคะ ก็สามารถทำชิ้นประมาณนี้ได้เลยค่ะ ก็อร่อยดีทั้งสองแบบเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกินไหมเธอด้วยนะคะ และกินไหมเธอ Channel ทางช่อง YouTube ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ